คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี หกเจ็ดสี่ คู่วันนี้ไปลุยกัน คู่แรกนัดเปิดสนามบุนเดสลีกามึนเช่นกลัดบัคเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าเลเวอร์คูเซ่นคิกออฟตีหนึ่งครึ่งหมายการเปิดมาให้เลเวอร์เหนือกว่าที่หนึ่งลูกซีซั่นที่ผ่านมากลัดบัคจบอันดับ สิบสี่ ในตารางแข่ง สามสิบสี่ ชนะ เจ็ด เสมอ สิบสาม แพ้ไป สิบสี่ ทำได้ สามสิบสี่ แต้มเกมในบ้านเล่นไป สิบเจ็ด นัดชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ไป หก ส่วนเลเวอร์จบด้วยการไร้พ่ายแข่ง สามสิบสี่ ชนะ ยี่สิบแปด เสมอ หก ทำได้ เก้าสิบ แต้มได้แชมป์ไปเกมเยือน สิบเจ็ด นัดชนะ สิบสี่ เสมอ สาม การเจอกันครั้งล่าสุดเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเสมอกับกลัดบักไป ศูนย์ศูนย์ แต่เกมล่าสุดที่กลัดบักเปิดบ้านเจอเลเวอร์พวกเขาแพ้เลเวอร์คูเซ่นไป สามศูนย์ ผลงานเกมล่าสุดของกลัดบักเล่นบอลถ้วย ดี เอฟ บี โพคาวบุกไปชนะ เอส เค บี เก้ สามต่อหนึ่ง ส่วนเลเวอร์คูเซ่นเกมล่าสุดเสมอสตุตการ์ดในบอลถ้วย สองต่อสอง ก่อนที่จะเอาชนะได้ในการดวลจุดโทษไปตัวหลักกลัดบักวันนี้ทีมไคดีนและเควินสโตเกอร์ส่วนเลเวอร์คูเซ่นมีสามแนวรุกสุดจี๊ดอย่างฟอเรนเวสอามินอัตลีและวิกเตอร์โบนิเฟสเป็นแกนหลักโป้งเดียวมองว่าเลเวอร์คูเซ่นยังไงก็ยังคงเหนือกว่าตัวผู้เล่นหลักยังอยู่กันเกือบครบแทบจะไม่เสียใครไปเลยอีกทั้งสถิติ head to head เลเวอร์เหนือกว่าชัดเจนเก้าเกมที่เจอกันเลเวอร์ชนะไปถึงเจ็ดเสมอแค่สองโป้งเดียวคำนวณว่าเลเวอร์จะบุกชนะ สองศูนย์ นะทุกคนคู่ต่อมาไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสเปเอเชเปิดบ้านเจอมงโปลิเย่คิกออฟตีหนึ่งสี่สิบห้าหมายการเปิดมาให้เจ้าบ้านเปเชเหนือกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ในตารางตอนนี้เปเชอยู่อันดับสองแข่งหนึ่งชนะหนึ่งยิงสี่เสียไปหนึ่งมีอยู่สามแต้มส่วนทางด้านมงโปลิเย่อยู่อันดับเก้าแข่งหนึ่งเสมอหนึ่งยิงได้หนึ่งเสียไปหนึ่งเก็บได้แค่หนึ่งแต้มการเจอกันครั้งล่าสุดเปเชบุกไปถล่มมองโปลิเย่ได้ถึงบ้านหกต่อสองส่วนเกมล่าสุดที่เปเชเปิดบ้านเจอมองโปลิเย่เจ้าถิ่นเอาชนะได้ สามศูนย์ ผลงานเกมล่าสุดเปเชบุกไปถล่มเลออาฟสี่ต่อหนึ่งส่วนเกมล่าสุดมองเปลิเย่เปิดบ้านเสมอสตาร์บรุกไปหนึ่งต่อหนึ่งตัวหลักเปเชอุสมันเดนเบเล่โคโลมูอานีแล้วก็แบดลี่บอโคล่าส่วนมองเปลิเย่มีหน้าเป้าอย่างอาคอนอดัมและตัวหลักในแดนกลางอย่างเทจิซาวาเนียโปงเดียวมองว่าเปเชยังคงดูเหนือกว่าทางด้านมองเปลิเย่พอสมควรยิงสถิติ head to head แล้วเปเชข่มมิดเลยสิบเกมที่เจอกันมีแค่ครั้งเดียวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มองเปลิเย่สามารถยันเสมอเปเชได้ที่เหลือพวกเขาแพ้ให้เปเชหมดเลยโป้งเดียวคำนวณว่าเปเชจะเปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง นะทุกคนคู่ต่อมาไปกันที่ศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเชฟฟิลด์เวสเดย์เปิดบ้านเจอลีดยูไนเต็ดคิกออฟตีสองหมายการเปิดมาให้ลีดเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า และเชฟฟิลด์เวสเดย์อยู่อันดับสิบของตารางแข่งไปสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสี่เสียสี่มีอยู่สามแต้มส่วนลีดอยู่อันดับสิบหกแข่งไปสองเสมอทั้งสองเกมยิงได้สามเสียไปสามมีอยู่สองแต้มการเจอกันครั้งล่าสุดเชฟฟิลด์เวสเดย์เปิดบ้านแพ้ลีดไปสองต่อศูนย์เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาส่วนผลงานเกมล่าสุดของเชฟฟิลด์เวสเดย์เพิ่งบุกไปแพ้ซันเดอร์แลนด์มา สี่ศูนย์ ส่วนทางด้านลีดก็ทำได้แค่บุกไปเสมอกับเวสต์บอม ศูนย์ ศูนย์ ตัวหลักเชฟฟิลด์เวนส์เดย์วันนี้เจ้าเมาโลและโจชัววินดัสส่วนลีดมีแดเนียลเจมส์วินเฟดยอนโตและกองหน้าจะใช้มาเตโอโคเซฟโป้งเดียวมองว่าผลงานของลีดตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเล่นบอลถ้วยหนึ่งนัดเล่นบอลลีกสองนัดยังไม่ชนะใครเลยอาจจะเป็นเหตุผลตรงที่ว่าพวกเขาเสียขุมกำลังหลักให้กับทีมใหญ่ๆไปทั้งจอร์จิโอลูเตอร์และก็ซัมเมอร์วิลอีกทั้งศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างแพทริกแบมฟอร์ดก็ยังไม่สามารถลงช่วยทีมได้เลยทำให้การประเมินสถานการณ์ในนัดนี้โป้งเดียวคิดว่าน่าจะลำบากที่ต้องมาเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ที่มีผลงานที่ดีในบ้านเก้านัดที่ผ่านมาแพ้ไปแค่เกมเดียวก็นั่นก็คือการแพ้ให้ลีดเมื่อซีซั่นที่แล้วคือ สองศูนย์ ที่เหลือพวกเขาไม่แพ้เลยชนะสี่เสมอสี่วันนี้เจ้าบ้านน่าจะยันเสมอได้โป้งเดียวคำนวณว่าคู่นี้จะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะทุกคนและคู่สุดท้ายไปกันที่ลาลิกาสเปนเซบีย่าเปิดบ้านเจอบียาร์เรอัลคิกออฟตีสองครึ่งไม้กั้นเปิดมาให้เซบีย่าเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า และผลงานในตารางเซบีย่าอยู่อันดับห้าแข่งหนึ่งเสมอหนึ่งยิงสองเสียสองเก็บได้แต้มเดียวส่วนบียาร์เรอัลมีคะแนนเท่ากันที่หนึ่งแต้มเพราะว่าเกมนัดแรกทำได้แค่ผลเสมอยิงได้สองเสียสองการเจอกันครั้งล่าสุดเล่นกันในบ้านบียาร์เรอัลและก็เป็นเจ้าบ้านเอาชนะเซบีย่าไปสามต่อสองส่วนเกมล่าสุดที่เซบีย่าเปิดบ้านเจอบียาร์เรอัลเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งผลงานเกมล่าสุดเซบีย่าบุกไปเสมอลาสพามา สองสอง ส่วนบียาร์เรอัลเปิดบ้านเสมอแอตเลติโกมาดริด สองสอง ตัวหลักของเซบีย่าวันนี้จะไม่มีชื่อของซาอุยีเกสที่ติดโทษแบนและตัวเจ็บอย่างซูโซรวมไปถึงแซมบี้โลกองกาและครับว่าตัวหลักจะเป็นไอแซคโลเมโลลูคัสโอคัมโปสส่วนบียาร์เรอัลจะไม่มีฮวนฟลอยด์เดนิสโซเรสและอันฟอนโซเปดราซาที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดส่วนตัวหลักวันนี้เกราร์ดโมเรโนและอนาลดานจูมาน่าจะเป็นตัวความหวังในแนวรุกโป่งเดียวมองว่าคู่นี้พักหลังๆมักจะบ้านใครบ้านมันแล้วยิ่งสถิติของเซบีย่าเมื่อเจอกับบียาร์เรอัลในบ้านพวกเขาไม่แพ้มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม โดยที่เจ้าถิ่นเซบีย่าชนะไปได้สองครั้งและเสมอไปหนึ่งครั้งเชื่อว่าวันนี้เจ้าบ้านก็ไม่น่าแพ้โป้งเดียวคำนวณว่าเซบีย่าจะชนะบียาร์เรอัลได้ไม่ หนึ่งศูนย์ ก็ สองหนึ่ง นะทุกคนแล้วสามารถสอบถามข้อมูลคู่อื่นเพิ่มเติมได้อีกทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์หน้าช่อง TikTok ส่วน YouTube ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะทุกคน